รถกระบะอย่าง Isuzu D-Max ถือเป็นตำนานที่อยู่คู่กับถนนเมืองไทยมานานหลายสิบปี และวันนี้เราก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของกระบะที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี ความหรูหราและความล้ำสมัยเพราะในปี สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max รุ่นใหม่ล่าสุดได้ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างสง่างาม พร้อมเปลี่ยนภาพลักษณ์ของกระบะจากรถเพื่อการบรรทุกหรือใช้งานหนัก ไปสู่รถที่ตอบโจทย์ทั้งการทำงาน ไลฟ์สไตล์และความเป็นพรีเมียมได้ในคันเดียว หลายคนที่รอคอยการปรับโฉมใหญ่ครั้งนี้ต่างให้ความสนใจเป็นพิเศษ เนื่องจาก Isuzu ถือเป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความทนทาน ความคุ้มค่าและราคาขายต่อที่ดีเยี่ยม และครั้งนี้พวกเขาก็พร้อมแล้วที่จะยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับตลาดกระบะในประเทศไทยและระดับโลก เริ่มจากงานออกแบบภายนอกที่เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ D-Max สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเส้นสายที่เฉียบคมและมีมิติที่ดุดันยิ่งขึ้น กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เสริมความรู้สึกทรงพลังและภูมิฐาน ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ทันสมัยมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้านล่างกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงแต่ยังคงความหรูหรา มีช่องดักลมที่ช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์ และยังมีการตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมสีเข้มเพื่อให้ภาพรวมดูหรูแบบสปอร์ต เส้นด้านข้างตัวถังถูกปั้นให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ฝากระโปรงมีเส้นนูนที่บ่งบอกถึงพละกำลังและความแข็งแกร่ง ขณะที่ล้ออัลลอยก็ถูกออกแบบใหม่ให้มีลวดลายที่หรูหราและขนาดใหญ่ขึ้นถึง ยี่สิบ นิ้วในรุ่นท็อปช่วยให้รถดูสง่างามและสมกับเป็นกระบะยุคใหม่ ด้านหลังของตัวรถก็ไม่ธรรมดาไฟท้ายเลดแบบ สาม ดี ถูกออกแบบให้มีมิติที่ชัดเจนขึ้นพร้อม signature light ที่สามารถจดจำได้ทันทีเมื่อมองเห็นจากระยะไกล ฝาท้ายมีการเสริมด้วยระบบเปิดปิดแบบ soft เทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกขึ้นแม้ใช้เพียงมือเดียว และยังคงคอนเซปต์ขององค์การเป็นกระบะที่รองรับการบรรทุกได้เต็มที่ พื้นกระบะเคลือบสารกันรอยขีดข่วนเพื่อความทนทานสูงสุด ในขณะที่กันชนท้ายมีการติดตั้งไฟส่องสว่างเพื่อช่วยเพิ่มความปลอดภัยยามค่ำคืน เมื่อก้าวเข้ามาสู่ห้องโดยสารจะพบกับบรรยากาศที่เรียกได้ว่าหรูหราขึ้นอย่างก้าวกระโดด D-Max สองพันยี่สิบหก เปลี่ยนภาพจำจากกระบะเพื่อการใช้งานหนัก สู่กระบะที่มอบความสบายไม่ต่างจากรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมแผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ใช้วัสดุคุณภาพสูงไม่ว่าจะเป็นหนังแท้ที่เดินตะเข็บอย่างประณีต การใช้วัสดุ soft touch ในหลายตำแหน่ง รวมถึงการตกแต่งด้วยแถบโครเมียมหรืออลูมิเนียมที่ขัดเงา ทำให้บรรยากาศในห้องโดยสารดูหรูและโมเดิร์นมากขึ้น ตรงกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจอ Infotainment แบบลอยตัวขนาดใหญ่ถึง สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงจากแบรนด์ชั้นนำที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทาง เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้กระชับและรองรับสรีระได้ดีกว่าเดิม เบาะคู่หน้าสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง และยังมีระบบระบายอากาศรวมถึงระบบอุ่นเบาะมาให้ในรุ่นสูงสุด ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางขึ้น รองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายแม้ในระยะทางไกล แผงหน้าปัดของผู้ขับเป็นแบบ Full Digital ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระบบนำทางและการแจ้งเตือนต่างๆ ในรูปแบบกราฟิกที่ทันสมัยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังดีไซน์ใหม่พร้อมปุ่มควบคุมที่จัดวางอย่างลงตัว ระบบปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง สร้างบรรยากาศที่เย็นสบายทั่วทั้งห้องโดยสาร ในด้านสมรรถนะ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความทนทานและประสิทธิภาพเอาไว้ เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ล่าสุดถูกพัฒนาให้ทั้งประหยัดน้ำมันและมีพละกำลังมากขึ้น โดยจะมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร และ สามจุดศูนย์ ลิตร ที่ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร หก พร้อมระบบเทอร์โบใหม่ที่ตอบสนองได้ดีขึ้น รุ่น สามจุดศูนย์ ลิตร สามารถผลิตกำลังได้มากกว่า สองร้อย แรงม้า และแรงบิดสูงสุดเกิน ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะที่ปรับปรุงใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่พัฒนาใหม่ให้ควบคุมง่ายขึ้น พร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต โหมด off โรด หรือโหมดประหยัด เทคโนโลยีความปลอดภัยก็ถูกยกระดับขึ้นเช่นกัน D-Max สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเต็มรูปแบบ เช่นระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อออกนอกเลน ระบบตรวจจับวัตถุในมุมอับสายตา ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง รวมถึงกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกเส้นทาง ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล และเมื่อพูดถึงราคาจำหน่าย Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะมีราคาที่แข่งขันได้เหมือนเช่นเคย โดยจะเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นแบบแคปและขยับไปถึงกว่า หนึ่งล้านสามแสน บาทสำหรับรุ่นท็อปสุดแบบ สี่ ประตูขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ราคานี้ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ความหรูหราในห้องโดยสารและสมรรถนะที่เหนือกว่ารุ่นเดิม สรุปแล้ว Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะธรรมดาแต่เป็นยานยนต์ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความหรูหราและเทคโนโลยีอย่างลงตัว ตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องการใช้งานจริงจัง คนที่มองหารถสำหรับครอบครัว และคนที่อยากได้กระบะที่สะท้อนภาพลักษณ์ที่ทันสมัยและพรีเมียม หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่พร้อมจะก้าวไปกับคุณทั้งงานและไลฟ์สไตล์ D-Max สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอน